เขินแทนเลดี้ปราง เผยตั้งแต่แฟนคลับจิ้นโอบก็ได้คุยกันมากขึ้น โสดแล้วสวยมีเสน่ห์น่าดึงดูดมากๆเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณ หรือว่าเลดี้ปราง ตอนนี้บอกเลยค่ะว่า มีหนุ่มๆตามจีบเพียบเลย อย่างก่อนหน้านี้ที่ปรางเข้าไปคอมเมนต์อวยพรวันเกิดนักแสดงหนุ่ม โอบ โอบนิธิทำเอาแฟนคลับจับจิ้น เพราะดูเคมีเข้ากันสุดๆ ล่าสุดปรางมาร่วมงานบวงสรวงละครเรื่อง บุหงาสารี เลยมีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อถึงความสัมพันธ์กับโอบ อย่างล่าสุดไป birthday โอบนิธิ เพิ่งไป birthday วันเกิดเขามาค่ะ คนก็ยังจับจิ้นจริงๆมีโอกาสไหม เหมือนเดิมก็คุยกันเรื่อยๆ คุยกันในฐานะคนรู้จักกันคนหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าคุยกันอัปเดตชีวิต โอบจีบไหม เขาไม่ได้จีบ เสียงสูง เราไม่รู้หรือเปล่า ไม่รู้ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเขาไม่ได้จีบ อันนี้พูดได้ แฟนๆจิ้นต่อได้ไหม แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะ จริงๆ เรามีโอกาสได้เห็นคนจิ้น เรารู้สึกว่าน่ารักดี พอเข้าไปดูคลิปก็รู้สึกว่าน่ารักดีค่ะ มีความเป็นไปได้ไหมคู่เรา เพราะโสดทั้งคู่ เหมือนพอมีคนมาจิ้น เราก็ได้คุยกันมากขึ้น เรื่องข่าวมีอัปเดตเรื่องผลงาน ได้คุยปรึกษากันมากกว่าค่ะ โอบถามไหมว่ามีคนมาจีบเราไหม ไม่มีไม่ถาม เขามีชวนไปเดท ชวนไปกินข้าวไหม ไม่ ไม่พูดแล้ว เขินตัวบิด ไม่ตอบแปลว่า ฮ่าฮ่าฮ่าพอแล้วพอแล้วคำตอบแบบนี้ทำเอาแฟนๆ ฟินหนักมากๆเลยทีเดียวค่ะ สรุปคู่นี้จะยังไงคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณเรดี้ปาง โอบนิธิ